ยังไงก็กราบสวัสดีสวัสดีมิตรสหายนะป้านสล็อตกันทุกท่านนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกมา นี่ comeback มาในเกม Safari Wild สวนสัตว์ Safari นะจ๊ะ อะอิ อุโอโอ วันนี้ไม่จะรุน100 บาท เที่ยวสวนสัตว์กันหน่อยดีกว่า เมื่อพร้อมกันแล้วก็ ไป เฮ้ย ฟรีเกมมาเลยหรือเปล่านี่ ฟรีเกมมาเลยหรือเปล่านี่ โอ้โหเลยไปหนึ่งตัว อยากจะมาโผล่ แถวช่องหน้าหรือเปล่า อ้าว มาแถวช่องหน้าจนได้ โอ้เปิดมาหมุนนึงนี่เจอฟรีเกมเลย อ่ะ แต่ส่วนมากเปิดมา จากต้นเกมอย่างนี้ก็ จานเคยเจอมานะ มันก็ฟรีเกลือนะ A กับ A 2 คูณ 2 คูณ 4โอ้โห วายเยอะก็ไม่มีผล มีวายก็ไม่มีผล มีอะไรก็ไม่มีผลแต่ต้นเกม อ่ะอย่างน้อยก็กำไร40 บาท เอาไว้ต่อยอด ต่อโชคชะตา ต่อโชคชะตาของเรา แก๊กก็แก๊ก เบ็ดฮะ ตั้งเป้ากันก่อนดีกว่าทุกคนจานจะบอกเสมอตั้งเป้าเอาเท่าไหร่ดี 500ตั้งเป้าไว้สัก 1,000 2,000 1,000 2,000 กว่า เอา 1,500 ดีกว่า 1,500 ขึ้นไปดีกว่า 5ขึ้นไปดีกว่า วาย สวย มา237 บาท เอาอยู่เสือ เอาเยอะ ซื้อเกย ไล่มา200 บาทละ ไอพวกที่พิมพ์แซวๆจานทั้งหลายทำเพื่อไปไม่มีใครดูโหคนดูก็ทัก ถึงไม่เยอะมากแต่ก็พอประมาณอ่ะ เอาง่ายๆไม่ต้องมาขิงกับหรอกทำไปไม่มีคนดู การทำให้ใครดูจานรู้ตัวเองดีน้องเอ๋ยไม่ต้องมาพิมพ์ขิงหรอกไอ้พวกแบบ ยูทเปล่าๆอ่ะยูทผีของ YouTube อ่ะมาคอมเมนต์อ่ะเออ พิมพ์พักหน้าทักมาในไลน์เลยดีกว่า จริงไงใช้รูปจริงเลย เออ ต้องมาขิงหรอก การเบื่อพวกชอบขิงเนี่ยได้ขิงไป จานไม่สู้ใครอยู่แล้ว เป็นนักเล่นสล็อตคนหนึ่งตาม เก่า จานก็เล่นทั่วไปอ่ะ เออ ไม่ต้องมาขิงกันด้วย ไม่เข้าใจเฉยๆขิงอะไรกันนักหนาขิงได้อะไร เข้าใจนะ ต้องรอบเลย รอบหน่อย แต่ข่าวชอบเร่งเครื่อง เร่งเครื่องให้ อะไร ไป วายยีราฟมา สวย มา71วายอีกได้เจ ตัวอะไรเรียกตัว เนมแคท สวย เอมาต่อสิงโตมาดิ <coughs> สิงโต ปะ เห็นปะ ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรยาก ต้องขอปิดเทอร์โบหน่อย โอเควาย สวยเต็มหน้า นุ่มอารมณ์จ้า ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มนั้นก็กดมาเลยที่ปักหมุดคอมเมนต์ใครยังไม่กดไลค์แฟนเพจ Facebook จารย์พีก็กดเข้ามาได้เลยนะ <coughs> โอ้ยพิมพ์ใน Facebook ว่าจารย์พีตีมือแตกนะเพจจานเพจแท้คนต้องไลค์13,000นะ เข้ามากันได้เลย มา ขอยอด 1,500 ขึ้นพอ โอ้14วาย มีวายเยอะไปก็เท่านั้น วายเยอะนะแต่ไม่แตก ไม่เข้าใจเหมือนกัน วายเยอะแต่มันไม่แตก ถ้าส่วนใครอยากให้จารีวิวเกมหนังไพ่พีจีทุนเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะจ๊ะ ขออยู่สายเบ็ดทุนเป็นน้อยๆเยอะหมดเยอะนะอย่างที่จานบอกนะ เยอะเดี๋ยวหมดเยอะไม่เอา ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ไปสวย สวย โอ้ ไป ไปสวย วายเยอะแต่มันไม่แตกอ่ะวายเยอะแต่ไม่แจกอ่ะ จานก็งงนะโอเค เนี่ยวายเยอะแต่ไม่แตก โอ้ยเป็นไร มันนานไปหน่อย โอเค วายเนี่ยเห็นนะ วายเรียงแต่ไม่แตก โคตรงงโคตรงง ผมมาเท่าทุนแล้ว วายมาทุกตาเลยนะ วายไหลทุกตาแต่ไม่แตก ดู ท่านใดชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจารย์พีตีมันแตกกันด้วยจ้ะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มก็กดเข้ามาได้เลยปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะส่วนใครอยากให้จานรีวิวเกมหนังค่ายพี่จีนทุนเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด โอ้โหมา โอ้ย เรียบร้อยดูส่ง แล้วก็รีบเลยปะเนี่ย มา โอ้โหค่อยฟื้นขึ้นมาหน่อยเงินรางวัลซุปเปอร์เมกะ452มันเงียบเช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 ียบไปเลย เงียบกริบ ดู <coughs> อีกเกมอีกตัวหนึ่ง ลุ้นดีไหม ไม่มีให้ลุ้นเลยอะ มาอีกแล้ว มาวาย มา197 บาทแต่กระปิดกระปอยอะ แต่กระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอย มันไม่ขึ้นเลย แตกอะไรก็ได้ แตกมาหน่อย โอเคสวย ขวางมา เจมาต่อ ยีราฟมา สวยงามเงินรางวัลซุปเปอร์เมกา581 บาท ลุ้นไหลลุ้นไหล 1,500แล้วอ่ะ โอ้กลับมา 1,400แล้ว เอ วาย เอสวย วายมาต่อ อยู่ขอเอได้วาย สวย ตามยอดแล้วฮะตามยอดแล้ว อย่าลืมนะฝากกดไลค์แฟนเพจ Facebook จานพีด้วยนะจารย์พีตีมือแตกพิมพ์ใน Facebook นะจ๊ะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มก็กดเข้ามาได้เลยปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะเข้ามาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ ส่วนใครอยากให้จานรีวิวเกมหนังค่าย PG ทุนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ ส่วนคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามได้ในช่องจานพีตีมือแตกนะจ๊ะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า รู้สึกว่าปั้นไม่ขึ้นแล้วแหละวันนี้